โอ้โห ปลาใหญ่ครับลงแล้ว ลงแล้วนะครับ นี่นะครับตัวใหญ่นะครับ ผมครับตัวแรกครับ ผมนะ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็ พามาดูที่หมายใหม่นะครับ เป็นหมายหนองหมู่บ้านนะครับ สภาพใหม่นะครับ นี่นะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีใครมาตกปลานะครับเพราะว่า ปลาไม่ค่อยกินนะครับ ที่จริงปลาก็มีนะครับ มีปลาบึกด้วยแล้วก็มีปลา ชะโดปลานิล ปลาในก็มีนะครับ แต่ว่าปลาขี้ระแวงมากนะครับมั่วมาก็ไม่ได้สักตัวนะครับ วันนี้ก็เลยมามาแก้มือใหม่นะครับ นะครับสปิวหนึ่งคันนะครับ เอามาแค่คันเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าวันนี้จะมีตัวให้เราได้เห็นไหมนะครับครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ครับผม นี่ก็คือเหยื่อที่ผมจะใช้ตกในวันนี้นะครับ ผสมแบบ ไม่ต้องแข็งมากนะครับแบบนิ่มๆหน่อยแล้วก็ร่วนหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับครับผม นี่นะครับ วันนี้จะตกเป็นไม้ตายนะครับ ใช้ขอเดียวนะครับ ชิ่งอาจจะยาวไปหน่อยนะครับ ครับผม นี่นะครับเหยื่อ มาดูก้อนแรกกันนะครับจะได้ตัวไหม โดนครับปลานิลตัวแรกนะครับ นี่นะครับปลานิลนะครับ ได้มานะครับตัวหนึ่งนะครับ โอ้ ฝนตกลงมาหนักมากนะครับ ตกปลายากเลยคนนี้ นี่นะครับฝนตกนะครับวันนี้ มาตั้งแต่เช้านะครับ กำลังได้ปลานิลอยู่ตัวเดียวนะครับ เงียบครับเงียบ วันนี้ก็ไม่มีใครมานะครับผมอยู่คนเดียวนะครับ ทั้งบ่อมีอยู่คนเดียวนะครับ งั้นก็มาลุ้นต่อครับ
มันแปลกเนาะ ไอ้ของ เสียเสียเน่าๆเนี่ยปรากฏเนี่ยชอบขนาดเลยอะ
อ่า
ไอ้นี่มันไส้ไก่เน่า ไส้ไก่เน่าก็ดีมากเลยปรากฏเนี่ย
แต่คนเราก็ไปตกมากินนะ
แต่ว่ามันก็แพงนะ
นั่นแหละ ไอ้ที่มันเน่าที่ที่มันกินพวกของเน่านี่มันก็แพง
เออราคาแพงราคาดีด้วย
ดูอาหารดูวิธีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ก็ไม่ต่างกับเราเท่าไหร่หรอก
โดนแล้ว
ดูแล้ว
โอ้ไปไปเกี่ยวกับคำมัน
อืม เดี๋ยวว่างั้น
แต่ หวังหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวกับขอหรอมั้ง
มันก็น่าจะเกี่ยวแต่วันนั่นแหละแต่เรายึดไปเรื่อยไง
อ่า
เออยึดไปเรื่อย คนเดียวอ่ะ
ตะขอมันไม่คมมันก็ว่าไม่ติดแค่นั้นแหละ
แต่อันนี้มันไม่ตอบเลยอ่ะ
ถ้างั้นมันก็ไม่เกี่ยวตะขอแล้ว <laughs> มันได้เกี่ยวกับอาหารมากกว่า
ที่ของกระป๋องป้า
ลงแล้วลงแล้ว โอ้โหปลานิลครับปลานิล ได้มานะครับ สวยๆนะสวยๆ นี่นะครับ โชว์ผลงานก่อน นี่ครับเต็มปากเลยนะครับ ปลานิลนะครับเต็มปากเลย ครับผม โดนนะครับ โอ้โห ปลานิลไซส์ใหญ่นะครับโดนแล้ว โดนแล้วนะครับ โอ้โห เจอเลยครับไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ นี่นะครับแดงกลับเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด ตัวนี้น่าจะเกือบ เกือบโลนะครับ นี่นะครับตัวใหญ่นะครับโอ้โห สุดยอดครับวันนี้ นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับโอ้โห สวยมากนะครับตัวนี้ ประมาณครับ นี่ครับผลงานวันนี้นะครับ ได้ปลานิลอยู่สี่ตัวนะครับ ไซส์ก็โอเคนะครับไซส์ใช้ได้นะครับ มีตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ผลงานวันนี้ครับนี่ครับกลับมาถึงบ้านนะครับได้ปลานิลอยู่สี่ตัวนะครับ ครับผมปลาไซส์สวยเลยนะครับ